ของผู้ถูกสาป เขียนโดยเรเนีย ไวเออร์ แคมเบอร์ตันรู้จากเสียงเรียกเข้าที่ดังไม่ชัดว่าควรเลือกโทรศัพท์เครื่องใดจากสองเครื่องของเขา แต่เขายังคงลังเลใครกันที่โทรหาเขาในคืนนี้ผ่านสายลับที่ไม่เปิดเผยนี้มีเพียงลูกค้าใต้ดินของเขาหกคนเท่านั้นที่รู้หมายเลขนี้ สุภาพบุรุษสองคนจากบรรดา ผู้ซื่อสัตย์ที่น่าสงสัยเหล่านี้เดินออกไปที่ประตู สองคนอยู่ในยุโรปและอีกคนอยู่ในคุก คนที่หกคือเบิร์กฮอร์ตินแต่เบิร์กฮอร์ตินเสียชีวิตแล้ว เสียงกริ่งที่ดังไม่ชัดดังขึ้นอีกครั้ง มือที่แข็งกร้าวของแคมเบอร์ตันปิดเปลและยกขึ้นแนบหู เขาไม่ได้พูดอะไรเขาไม่ได้พูดผ่านสายนี้มาสักพักแล้ว ใครก็ตามที่รู้หมายเลขโทรศัพท์ของแคมเบอร์ตันจะต้องรู้รหัสที่แคมเบอร์ตันต้องพูดออกมาด้วยถึงจะตอบได้ คำพูดปัจจุบันคือ ห้องปรึกษา เป็นคำพูดที่พูดออกมาในน้ำเสียงต่ำที่ไม่คุ้นเคย คุณเป็นใคร แคมเบอร์ตันคำรามใบหน้ากลมๆสีขาวของเขาไม่มีอารมณ์ใดๆและไม่มีหน้ากากยกเว้นแววตาที่สงสัยในดวงตาหนาๆของเขา เพื่อนของฮัตทิน ชายแปลกหน้ากระซิบ เขาให้เบอร์นี้กับฉันเขาบอกให้ฉันโทรไปตอนที่ฉันติดขัด คุณชื่ออะไร สมิธจอห์นสมิธ แปลกมาก แคมเบอร์ตันยิ้มเยาะ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนฉันไม่รู้จักคุณ เดี๋ยวนะคุณจะรู้จักฉันเมื่อคุณเห็นฉัน ทำไมฉันถึงต้องเห็นคุณด้วย เพราะฉันมีเงินสำหรับปรึกษาทางกฎหมาย คุณโสดหรือเปล่า ใช่ฉันโสด แคมเบอร์ตันพูดเสียงเหนื่อยๆด้วยน้ำเสียงใจร้อนซึ่งขัดแย้งกับความโลภในดวงตากลมโตของเขา คุณรู้วิธีมาที่นี่ไหม ฉันรู้ทุกอย่างที่ฮอตทินรู้เกี่ยวกับคุณ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเหมือนที่เขาทำเสมอ ฉันจะไปถึงที่นั่นภายในสิบนาที ทนายความอาญาฮอเรสเอล แคมเบอร์ตันไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามเขาวางสายเอนหลังพิงเก้าอี้และมองกลับไปที่บทความในหนังสือพิมพ์ที่เขากำลังอ่านอยู่ก่อนที่จะมีเสียงขัดจังหวะ ก่อนหน้านั้นในเช้าวันนั้นตามบทความนั้นเบิร์กแฮลตินและผู้ช่วยอีกสองคนถูกยิงเสียชีวิตขณะปล้นธนาคาร First Industrial Bank ในวินโล ริดซึ่งเป็นชานเมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ของชิคาโก ตำรวจระบุตัวตนของแฮลตินได้ส่วนอีกสองคนดูเหมือนจะเป็นอาชญากรที่เพิ่งรับเข้าทำงาน ชื่อของทั้งสองคนยังไม่ทราบ ความเสียใจเพียงอย่างเดียวของแคมเบอร์ตันหลังจากอ่านบทความดังกล่าว คือกระเป๋าสตางค์ของเขาแฮลตินเป็นลูกค้าที่ได้รับค่าจ้างดีและแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการคำแนะนำทางกฎหมายในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ไม่ช้าก็เร็วหากเขาไม่ฆ่าเขา บางทีตามที่ทนายความคิดชายที่ไม่รู้จักคนนี้ซึ่งโทรมาหาเพื่อบอกเล่าถึงที่มาขององค์การจากไปอันแสนแพง อาจมาแทนที่การจากไปอันแสนแพงนี้ได้ อย่างไรก็ตามไม่สามารถพูดได้อย่างแน่ชัดการเตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงทุกประเภทย่อมาดีกว่า จากโต๊ะในห้องสมุดแคมเบอร์ตันย้ายปืนลูกโม่ที่บรรจุกระสุนแล้วไปที่กระเป๋าเสื้อด้านขวาของเขา จากนั้นเขาเดินเข้าไปในห้องนอนและเปิดลิ้นชักบนสุดของโต๊ะทำงาน จากนั้นเขาก็หยิบปืนลูกโม่อีกกระบอกที่บรรจุกระสุนแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าซ้ายของเขา เขาเดินไปมาอย่างกระสับกระส่ายไปมาในสองห้องที่ประกอบเป็นห้องชุดของเขาในโรงแรมเอวอนอาร์มซึ่งเป็นตึกระฟ้าที่ถูกยึดทรัพย์ในไดเวอร์ซี่พาร์คเวย์ที่ถนนคลาร์กมันคือรังของเหล่าคนพาลผู้ร้ายและอันธพาลที่แต่งตัวเก๋ไก๋โดยปกติในสภาพแวดล้อมแบบนี้ภายใต้เงาขององค์การหักหลังเขารู้สึกเหมือนอยู่บ้านอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คืนนี้เขารู้สึกไม่สบายใจในขณะที่เขารอคอยการเยี่ยมเยือนทุกคืนเขาไม่เคยกลัวปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นมากเท่ากับตอนนี้ แทนที่จะเรียกให้เปิดประตูและอยู่ห่างจากแขกเพียงไม่กี่นิ้ว เขาปลดล็อกเดินกลับข้ามห้องและนั่งลงบนเก้าอี้พนักพิงตรงที่หันหน้าไปทางทางเข้า มือเปียกๆของเขาทั้งสองข้างอยู่ในกระเป๋าพร้อมถือปืน ตอนนี้ เขาคิด ถ้าฉันไม่ชอบรูปร่างหน้าตาของคุณ คุณสมิธหรือใครก็ตามที่คุณเป็นหรืออะไรก็ตามที่คุณเป็น ฉันจะปล่อยคุณออกไปอีกครั้งไม่มีใครจะไล่ตามฮอเรสตัวน้อยเร็วขนาดนี้หรอก เสียงเคาะประตูที่เขาได้ยินตอนนี้เป็นความลับที่แทบจะไม่ได้ยิน แต่การตอบสนองของเขานั้นดังและชัดเจน ประตูเปิดออกอย่างเงียบๆชายร่างใหญ่ไหล่กว้าง เข้ามาสิ เขาร้องตะโกน แขนของเขาที่บวมอย่างเห็นได้ชัดจากเสื้อแจ็คเก็ตที่พันไว้แน่นเอื้อมเข้าไปแล้วปิดประตู มือขวาของเขายังคงอยู่ในกระเป๋าเสื้อราวกับว่าเขากำลังถืออาวุธอยู่ด้วย ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็ดันหมวกปีกกว้างสไตล์ฤดูร้อนที่ห้อยลงมาบนหน้าผากของเขาออกไป เดอแนก แคมเบอร์ตันอุทานขึ้นพร้อมลุกขึ้นยืน ชื่อของผู้มาเยือนคนนี้ไม่สามารถเข้าใจได้ ใบหน้าของเขาถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เกือบทุกวัน เขาคือแอนตัน โทนี่ เดอแนกซึ่งได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นศัตรูสาธารณะหมายเลขหนึ่งของอเมริกา งั้นคุณก็รู้จักฉันแล้ว ชายแปลกหน้าขู่พร้อมกับอ้าปากค้าง และคุณก็รู้ว่ามีรางวัลใหญ่ ยี่สิบห้า รางวัลอยู่บนผิวหนังของฉันแต่ เขายกมือขึ้นเล็กน้อยจากกระเป๋าเสื้อโค้ท อย่าคิดว่าคุณจะรับมันได้นอกจากนี้หากคุณทำงานให้ฉันฉันจะได้รับสองเท่าของที่เคยทำ ใบหน้าอ้วนกลมโลกของแคมเบอร์ตันมีสีหน้ามันเยิ้ม ซึ่งเขาคิดว่าเป็นรอยยิ้มที่เป็นมิตร มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เขากล่าวพร้อมยื่นมือออกไปเพื่อยอมรับ เดอนักยิ้มมุมปากโดยกำนิ้วกว้างของทนายความไว้ในกำปั้นที่เหมือนแฮมของเขาเอง โอเคตอนนี้คุณเป็นโฆษกของฉันแล้วและคุณต้องเป็นคนดีนั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการคุณอยากดื่มด้วยเหมือนกันนะลูกชาย ชายสองคนนั่งลงตรงข้ามกันและคุยกัน นั่นคือเดอนักพูดแคมเบอร์ตันฟังและเฝ้าดูทนายความซึ่งเป็นแขกของเขาดื่มเครื่องดื่มจากขวดวิสกี้ที่วางอยู่บนโต๊ะนิตยสารที่สะดวกสบาย ในขณะเดียวกันแคมเบอร์ตันก็แสร้งทำเป็นเข้าใจในระดับที่ถูกต้อง เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ นั่นเป็นวิธีที่เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายที่ต้องใช้อุปกรณ์ลับเช่นโทรศัพท์ลับ ผู้หลบหนีเดินนักดูเหมือนจะกระตือรือร้นที่จะแบ่งเบาภาระของเขาให้กับทนายความ แม้ว่าเขาจะยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงในฐานะคนที่แข็งแกร่ง แต่เขาก็ชัดเจนว่ากลัวเขาได้รับชื่อเสียงมากมายจากความสงบในจิตใจของเขา เขาใช้ชีวิตด้วยปืนกลัวความตายด้วยปืนมือทุกมือของเขาเป็นศัตรูกับเขา เขาเทเครื่องดื่มอีกแก้วแล้วพูดว่า ฉันพบกับฮอติงเมื่อประมาณหกเดือนก่อนที่มินนิอาโปลิส เขาเข้าร่วมแก๊งของฉันและเราทำงานบางอย่าง การตรวจสอบบัญชีเงินเดือนในเซนต์หลุยส์ครั้งล่าสุดไม่ประสบความสำเร็จที่นั่น ลูกๆของฉันสามคนถูกฆ่าตาย ฉันจำได้ว่าอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ แคมเบอร์ตันกล่าว แต่ฉันไม่รู้ว่าฮอตินอยู่ที่นั่นหรือคุณอยู่ที่นั่น ตอนนี้ไม่มีใครรู้ฮอตินและอีกสองคนถูกฆ่าตายเมื่อเช้านี้ คนร้ายเลียริมฝีปาก ฉันเกือบจะไปกับเขาแล้ว แต่ฉันเดาเอา นอกจากนี้ทำไมฉันต้องเสี่ยงด้วยในเมื่อฉันมีของเค็มมูลค่ากว่าแสนเหรียญอยู่แล้ว ฮอตินก็มีส่วนเหมือนกันแต่เขาตายไปแล้ว และสมาชิกแก๊งที่เหลือที่ไม่ตายก็อยู่ในคุก ดังนั้นไม่มีใครต้องแยกจากคุณเลย ฉันต้องเสียเงินเท่าไหร่ถึงจะออกจากประเทศได้ ดวงตาที่เหมือนหมูของแคมเบอร์ตันรีลงขณะที่เขามองไปที่ผู้มาเยือน ชายโลภมากขนาดนั้นจะซ่อนของโจรไว้ได้มากขนาดนั้นจริงหรือ เขายอมแบ่งให้ครึ่งหนึ่งสามในสี่ของของโจรเพื่อรักษาชีวิตตัวเองหรือไม่ ทนายความมั่นใจว่าคำถามทั้งสองข้อจะได้รับคำตอบในเชิงบวก มันจะเป็นงานหนัก เขากล่าว รูปถ่ายของคุณที่ผู้หญิงที่คุณทิ้งไปให้ตำรวจนั้นถูกพิมพ์ซ้ำหลายครั้งในช่วงหลังนี้ จนใบหน้าของคุณโด่งดังพอๆกับเบบรูธเลย แก้วกาแฟและคำอธิบายของคุณถูกติดไว้ที่สำนักงานของหัวหน้าตำรวจทุกแห่ง สำนักงานนักสืบและหน่วยงานต่างๆในประเทศและที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่ง นั่นไงคนที่มีหน้าตาเหมือนฉันถูกจับและถูกยิง เดอนักตะโกน ฉันมีโอกาสอะไร มีโอกาสดี แคมเบอร์ตันพูดพลางมองลูกค้าอย่างใกล้ชิด แต่เหมือนที่ฉันบอกไปมันคงยากและแพงมากมีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าก่อนอื่นฉันต้องหาใครสักคนมาทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าอันโด่งดังของคุณ จากนั้นฉันต้องจ่ายเงินเพื่อการรักษาตามเส้นทางที่คุณจะเลือกและ นรก เดอนักอุทาน ถ้าคุณกังวลว่าฉันจะจ่ายเงินสำหรับสิ่งนี้ได้ เริ่มจาก ยี่สิบห้าพัน เหรียญก่อน เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อและโยนซองเงินดอลลาร์ใส่ตักของทนายความ และจำไว้ว่าเงินนี้มาจากที่นั่นกว่าแสนเหรียญ มันปลอดภัยดีอยู่ใต้พื้นร้านซ่อมรองเท้าในอุดมคติ ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปเพียงไม่กี่ช่วงตึก เขากลืนน้ำลายลงคอจากนั้นก็คลายลิ้นด้วยการดื่มวิสกี้อีกครั้งแล้วพูดว่า ใช่ฉันเป็นเจ้าของร้านซ่อมรองเท้าในอุดมคติ ช่างซ่อมรองเท้าแก่ๆที่ควรจะเป็นเจ้าของร้านนั้นเป็นเพียงหุ่นเชิดของฉัน เขาเรียนรู้ที่จะเมาในคุก เขารู้ไหมว่ามีเงินอยู่ที่นั่น ฮ่าฮ่าไม่มีทาง เฟร็ดมิลเลอร์แก่ๆเป็นคนโง่มากเขาไม่สามารถรู้เรื่องสำคัญอะไรได้เลย เขารู้เพียงว่าบางครั้งฉันไปประชุมธุรกิจกับฮอตทินและพวกเด็กๆฉันมักจะส่งเงินให้มิลเลอร์มากพอที่จะเมาได้ บางครั้งเขาก็ไปนอนที่นั่นฉันขับรถพาเขาออกไปคืนนี้ โดยคิดว่าเราจะเดินไปที่นั่นได้หลังจากผ่านไปสักพักและตกลงกันได้ ตอนนี้แทบจะไม่ได้ดูเลยดวงตาอันโลภของทนายความอาญาก็ฉายแววเงินให้เดินนัก แคมเบอร์ตันคิดอย่างรวดเร็วจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการพาลูกความของเขาออกนอกประเทศ ซึ่งน่าจะถูกตัดสินจำคุกหากเกิดบางอย่างผิดพลาดในขณะที่เขากำลังลักลอบนำตัวออกจากสหรัฐอเมริกา ปัญหาทำให้ใบหน้ากลมๆทื่อๆของเขาแดงก่ำ วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายดายปรากฏขึ้นเหมือนแสงวาบ เขาจ้องไปที่เดินนักผู้หลบหนีตกใจและเอื้อมมือไปหยิบปืน แต่ทนายความก็ดึงปืนออกมาด้วยความเร็วที่กล้าหาญและไม่ลดละ และยิงก่อนที่อีกคนหนึ่งจะยิงได้ ศัตรูสาธารณะหมายเลขหนึ่งกลิ้งออกจากเก้าอี้ มีกระสุนอยู่ในหัว แคมเบอร์ตันหายใจเข้าลึกๆด้วยความพึงพอใจสูดกลิ่นควันดินปืนเข้าไปแคมเบอร์ตันสังเกตเห็นว่าปืนพกยังคงอยู่ในมือของเหยื่อของเขาโดยไม่มีชีวิต สิ่งนี้ทำให้เรื่องราวขององค์การป้องกันตัวยิ่งน่าตื่นเต้นมากขึ้น เขาลุกขึ้นรีบใส่แพ็กเกจเงินดอลลาร์ลงในตู้เซฟติดผนัง เปิดประตูหยิบวิสกี้แอร์และแก้วออกมา แล้วหยิบโทรศัพท์ที่ต่อกับสวิตช์บอร์ดของโรงแรม โทรเรียกตำรวจ เขากล่าวอย่างใจเย็น ฉันยิงโจรเขาดูเหมือนโทนี่เดอนัก หลังจากนั้นไม่นานตำรวจนักข่าวและพนักงานโรงแรมที่มารวมตัวกันในห้องชุดขณะเดินกลับจากเดินเล่นก็ฟังเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นของเขาว่าเดอนักถูกจับได้ขณะปล้นตู้เซฟติดผนัง เขาพุ่งเข้ามาหาฉันปืนของเขาเล็งไปที่หัวใจของฉัน แต่ฉันก็ลั่นไกได้ทัน คุณไม่เคยเห็นเขามาก่อนเหรอ ตำรวจยศจ่าถาม ไม่เคยเลยฉันเดาว่าเขาเป็นใครจากภาพในสื่อที่ฉันเห็น คุณพระคุณแคมเบอร์ตัน นักข่าวคนหนึ่งพูดอย่างคลุมเครือ คุณได้รางวัล สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์แน่ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยฉันพยายามปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง ฉันเห็นด้วยว่าฉันสมควรได้รับรางวัลตอบแทนสำหรับการกำจัดฆาตกรอันตรายออกจากสังคม ทนายความพอใจกับตัวเองมากจากนั้นจึงโพสท่าถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์นับไม่ถ้วน เขาโพสท่าโดยจ่อปืนไปที่กล้อง นิ้วชี้ไปที่ตู้เซฟที่ผนังจับมือกับจ่าสิบเอกผู้จัดการโรงแรมพนักงานยกกระเป๋าแม่บ้านและแทบทุกคนยกเว้นเหยื่อที่เสียชีวิต เขาเชื่อฟังช่างกล้องอย่างเต็มใจ เหมือนกับนักล่าสัตว์ตัวใหญ่ ปฏิเสธเฉพาะคำขอของผู้ที่ต้องการยืนบนศพเท่านั้น ทนายความกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่สมศักดิ์ศรีของเขา เขาอยู่คนเดียวจนกระทั่งมืดก่อนรุ่งสาง เขาพลิกสมุดโทรศัพท์ด้วยความตื่นเต้นและค้นหาที่อยู่ของร้านซ่อมรองเท้าในอุดมคติ ปรากฏว่าอยู่ตรงนั้น หกร้อยเก้าสิบสอง เอลเวลคอร์ด ห่างออกไปกว่าสี่ช่วงตึกไม่ไกล เขาเคาะลูกโม่ในกระเป๋าหยิบไฟฉายจากโต๊ะทำงานสวมหมวกออกไปและออกจากอาคารทางบันไดด้านหลัง แม้ว่าจะอยู่ห่างจากมุมสว่างของถนนคลาร์กและบรอดเวย์เพียงไม่กี่ช่วงตึกแต่เอลเวลคอร์ดก็เป็นตรอกเล็กๆข้างทางที่มีกระท่อมไม้เก่าๆกระท่อมที่ซีดจางที่สุดคือหมายเลข หกเก้าสอง ชูรีแพร์ที่เขียนด้วยตัวอักษรหยาบๆบนกระจกประตูหน้าไม่ใช่สถานที่แบบที่คุณคาดว่าจะมีเงินฝากเป็นแสนดอลลาร์อย่างไรก็ตาม แคมเบอร์ตันมั่นใจว่าเขาจะหาเงินจำนวนนี้ได้ เขารู้จักคนหลอกลวงและเดอนักก็ตัดสินเขาอย่างถูกต้องว่าเป็นคนโง่ ประตูโง่ๆนั้นไม่มีกุญแจแบบสมัยใหม่สามารถเปิดได้ง่ายๆด้วยกุญแจโครงกระดูกของแคมเบอร์ตัน ด้านในเขาสังเกตเห็นแสงจางๆของโคมไฟถนนที่อยู่ไกลออกไปลอดผ่านหน้าต่างด้านหน้าที่มืดมิด ฉายแสงสลัวและมืดมนเครื่องจักรและเฟอร์นิเจอร์สร้างเงาที่แปลกประหลาดและทำให้เข้าใจผิด เขาค่อยๆคลำทางและก้าวไปข้างหน้าเขาของเขาไปเจอกับบางอย่างในความมืด มันเดินผ่านไปพร้อมกับเสียงน้ำลายฟูมปากในอากาศ ดวงตาสีเหลืองสองดวงจ้องมองเขาอย่างชั่วร้าย เขากระพริบไฟฉายไปที่มันและด่าแมวที่หลังโค้งในแสงจ้าเบาๆเขาขว้างคานไปรอบๆห้องเพื่อหาตำแหน่งของตัวเอง มีประตูอยู่ด้านหลังร้านแคมเบอร์ตันพิจารณาอย่างวิตกกังวลขณะที่เขาเปิดไฟ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตามที่เดอนักบอก ช่างสีข้าวแก่ที่เคยหลับอยู่ด้านหลังร้านกลับมาแล้ว ทนายความตัดสินใจตรวจสอบห้องด้านหลังนั้นก่อนที่จะมองหาของที่ปล้นมา เขาค่อยๆย่องไปข้างหน้าและแตะลูกบิดประตู ขณะที่เขาหมุนมันช้าๆและเงียบๆความกลัวแปลกๆก็เข้ามาครอบงำเขามันผิดปกติแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนกล้าหาญที่สุดในโลก แต่เขาก็ไม่ควรกลัวความมืดและดวงตาที่โกรธเกรี้ยวของแมวอย่างแน่นอน การสัมผัสของความกลัวมีผลแตกต่างกัน เขาไม่รู้ว่าอะไรมันทำให้เขาโกรธ เขาลืมคำเตือนและดึงประตูเปิดออก ลมหนาวพัดผ่านตัวเขาและเขาถูกห่อหุ้มด้วยความหนาวเย็นอย่างสุดขีด มีบางอย่างผิดปกติกับสิ่งนี้เช่นกัน ความหนาวเย็นของคืนเดือนกรกฎาคมที่อบอุ่นนี้ เขาต้องใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อให้เนื้อตัวอ้วนๆของเขาไม่สั่นไหวขณะที่เขามองเข้าไปในห้อง ซึ่งดีกว่าคืนอื่นๆ แสงที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างมาจากแสงด้านหลังระเบียงของบ้านข้างๆ การสำรวจห้องอย่างประหม่าของแคมเบอร์ตันถูกขัดจังหวะด้วยบางสิ่งบางอย่างในมุมมืด ดูเหมือนว่าจะเป็นร่างของชายคนหนึ่งที่นอนอยู่บนเตียง ดังนั้น ช่างทำรองเท้าชรามิลเลอร์เขากำลังหลับอยู่ท่ามกลางความเมา แต่กลิ่นที่เข้าจมูกของแคมเบอร์ตันไม่ใช่แอลกอฮอล์ แต่เป็นบางอย่างที่คุ้นเคย บางอย่างที่เป็นของเขาในตอนนี้แคมเบอร์ตันคลานไปหาร่างที่หลับไหลแล้วกำปืนไว้แน่น จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนด้วยตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ร่างนั้นกำลังนั่งอยู่บนเตียงและไม่ใช่ร่างของชายชราแต่เป็นร่างที่หนาและมีไหล่กว้างของโทนี่ เดอนักศัตรูสาธารณะหมายเลขหนึ่ง โทนี่เดอนักซึ่งขณะนั้นจะถูกนอนลงบนแท่นในห้องเก็บศพของมณฑลกำลังนั่งอยู่ใบหน้าของร่างนั้นดูเหมือนจะเรืองแสงสีเขียว ซึ่งทำให้การก้มศีรษะโดยตั้งใจของทนายความที่ตกใจยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก ใบหน้าของเขาถูกยิงทะลุหน้าผาก และกลิ่นที่ลอยฟุ้งในสมองของแคมเบอร์ตันก็คือกลิ่นดินปืนที่กำลังเผาไหม้ ใบหน้ากลมของเขากลายเป็นสีขาวดวงตาของเขาแทบจะพร้อมที่จะโผล่ออกมาจากถุงหนาและอ้วนของมัน เขาขยับริมฝีปากแต่ก็ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ คุณ ในที่สุดเขาก็สามารถตะโกนออกมาได้ คุณทำไมคุณเดินนักฉันฆ่าคุณครั้งหนึ่งและฉันจะฆ่าคุณอีกครั้ง เขาเล็งปืนไปที่ผีกระท่อมดูเหมือนจะสั่นไหวในขณะที่ปืนดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระสุนที่แหลมคมดูเหมือนจะเจาะทะลุเข้าไปในตัวชายที่ค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงและกำลังก้าวเดินอย่างมั่นคงไปทางแคมเบอร์ตัน ทนายความถอยไปและยิงอย่างสิ้นหวัง ไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงใดเขาก็ไม่สามารถหันหลังและวิ่งหนีได้ ดวงตาของเขาดูเหมือนจะจับจ้องไปที่เขาด้วยแถบที่มองไม่เห็นโดยความหลงใหลแบบสะกดจิต ทำให้เขาสามารถถอยกลับได้เพียงก้าวเดียวเท่านั้น และไม่สามารถไปไกลกว่านั้นได้ แคมเบอร์ตันร้องไห้อย่างบ้าคลั่งและดึงปืนอีกกระบอกออกมาและเทสิ่งที่อยู่ข้างในเข้าไปในร่างของวิญญาณ นิ้วที่สั่นเทาของเขาเหนี่ยวไกปืนเปล่าโดยอัตโนมัติ เสียงปืนไม่มีความหมาย นั่นคือวิธีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบเขา ซึ่งกำลังเหนี่ยวไกปืนเปล่าสองกระบอกอย่างโง่เขลา เสียงปืนทำให้เพื่อนบ้านโกรธและภายในสามนาทีหลังจากปืนกระบอกแรกยิงออกไป ชายชราก็ขับรถไปที่หมายเลขหกเก้าสอง ร่างไร้วิญญาณของเฟร็ดมิลเลอร์ผู้เฒ่าเต็มไปด้วยกระสุนปืนของทนายความ นอนอยู่บนเตียงนั่นคือสิ่งเดียวที่ตำรวจเห็นและนั่นคือฮอเรสจี แคมเบอร์ตันทนายความอาญาชื่อดังในอดีตเขาเป็นคนบ้าน้ำลายไหลที่เหน็บปืนลูกโม่เหมือนหุ่นยนต์ เขาอาจจะไม่ถูกพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรมช่างทำรองเท้าแก่ๆเพราะเขาไม่เข้าใจว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ในสถานบำบัดผู้ป่วยจิตเวชเขานั่งอยู่ในห้องของเขาและยืนกรานว่าเขาและเดอนักเป็นเพียงคนเดียวที่อาศัยอยู่ในห้องหลังของบ้านเลขที่ หกเก้าสอง มีคนเพียงไม่กี่คนที่ได้รับอนุญาตให้ไปเยี่ยมทนายความที่หมดอาลัยตายอยาก เขาไม่สนใจที่จะทำเช่นนั้นเพราะตามที่เจ้าหน้าที่บรรยายไว้ แววตาของความบ้าคลั่งที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาในช่วงพักนั้นน่ากลัวมากจนผู้สังเกตการณ์ที่แข็งกร้าวที่สุดสั่นสะท้านเมื่อเห็นมัน ช่วงพักนั้นเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และหากความทุกข์ทรมานที่เขากำลังเผชิญในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นภาวะทางจิตถาวร ฮอเรซ แอล แคมเบอร์ตันก็ไม่จำเป็นต้องถูกลงโทษสำหรับอาชญากรรมของเขา